เมนูนี้นะครับเดี๋ยวเราจะทำหมูบดห่อไข่ทอดครับเมนูนี้เป็นแรงบันดาลใจจากเมนูไข่ของอังกฤษที่มีชื่อว่า Scotch Egg นะครับ Scotch Egg เนี่ยปกติแล้วจะเป็นไข่ต้มนะฮะแล้วเขาก็จะคลุมด้วยหมูสับซึ่งหมูสับเนี่ยเขาเอามาจากไส้กรอกหมูของเขานะครับแต่วันนี้เราจะทำให้แตกต่างครับเพราะว่าหมูบดของเราจะปรุงรสสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ นอกจากนั้นนะครับตัวไข่ต้มของผมเนี่ยผมต้มแบบยางมะตูมนะครับเอาละครับตอนนี้เดี๋ยวเรามาเตรียม เจ้าตัวหมูบดปรุงรสของเราก่อนนะครับระหว่างที่เราคอยให้ไข่เนี่ยเย็นสนิทนะครับผมใช้ไข่ทั้งหมดสองฟองนะครับ แล้วก็ใช้หมูบดนะฮะไข่ฟองแรกเนี่ยเดี๋ยวจะเอาไปแช่กับเกล็ดขนมปังก่อนนะครับเพราะว่าเราจะเพิ่มความนุ่มนวลให้กับตัวเนื้อหมูของเรานะครับเราจะใส่เกล็ดขนมปังลงไปด้วยดังนั้นในเมนูนี้เนี่ยเกล็ดขนมปังจะมีอยู่สองที่ครับที่แรกก็คืออยู่ในเนื้อสัมผัสของตัวหมูสับนะครับหมูบดอีกที่หนึ่งก็คือคุมอยู่ด้านนอกนะครับสำหรับตัวแรกที่เราจะไปผสมกับเนื้อหมูบดนะครับเราใช้เกล็ดขนมปังนะครับ จำนวนสามสิบกรัมครับ ตอกไข่ลงไปครับผม ฟองเดียวก่อนนะครับ คนให้เขาเข้ากันนะครับแล้วเราพักไว้ก่อนครับในตัวเนื้อหมูนะครับมีกะหล่ำปีเราซอยให้เป็นเล็กๆปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยเล็กน้อยครับซอสทงคัตสึนะครับเราใส่ลงไปสองช้อนชาครับ ตัวเกล็ดขนมปังนะฮะที่เราชุบกับไข่ไว้นะครับใส่ลงไปครับผมแล้วเราก็เคล้าให้เข้ากันครับส่วนประกอบต่อไปนะครับผมจะทำตัวแป้งเปียกนะครับ ก็จะมีส่วนประกอบของไข่ไก่หนึ่งฟองครับน้ำแปดสิบกรัมนะครับ แล้วก็แป้งสาลีครับ เวลาที่พลทอดนะครับน้ำมันเดียวเลยที่พลใช้ก็คือน้ำมันรำข้าวครับเพราะว่าน้ำมันรำข้าวสามารถทนความร้อนได้สูงนะครับจึงมั่นใจว่าปลอดภัยนอกจากนั้นก็ยังดีต่อสุขภาพด้วยนะครับเพราะว่ามีสารตามธรรมชาติไฟโตสเตอรอลอยู่สูงซึ่งช่วยลดคอเลสเตอรอลตัวร้ายในร่างกายของเราด้วยนะครับระหว่างที่เรา warm น้ำมันนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาเตรียมทอดเลยครับเกล็ดขนมปังอีกเช่นเดิมนะครับสำหรับเกล็ดขนมปังคุณผู้ชมลองดูนะฮะ ที่พลใช้เนี่ยสีค่อนข้างจะขาวนวลทีเดียวต้องบอกนะครับว่าขาวแบบนี้ไม่มีสารฟอกขาวนะฮะหลายๆคนจะเข้าใจเอ๊ะ ขาวอย่างนี้มีสารฟอกขาวมันไม่มีนะครับทอดและกรอบนานไม่อมน้ำมันนะครับเกล็ดขนมปังประเภทนี้นะครับถือเป็นเกล็ดขนมปังแห้งเวลาที่คุณผู้ชมอ่านพวก recipe แล้วเจอคำว่าเขาบอกว่าใช้แพงโกะนะครับ panko breadcrumb คือประเภทนี้เพราะว่าเกล็ดขนมปังบางบางครั้งเขาก็จะบดจากขนมปังสดนะครับอันนี้จะเป็นแบบที่แห้งแล้วนะครับเอาละครับเดี๋ยวเรามา ปอกไข่เลยครับ สำหรับสูตรนี้เราทำทั้งหมดสี่ฟองครับไข่ของเราตอกเสร็จแล้วนะครับ คุณผู้ชมแบ่งส่วนประกอบนะฮะเป็นสี่ส่วนเท่าๆกันนะครับ ตัวแป้งเปียกที่เราทำไว้นะครับ น้ำมันนะครับที่เราใช้ทอดอยู่ที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยหกสิบ องศาครับ ใช้เวลาทอดประมาณ ห้า นาทีครับ เอาละครับ หั่นครึ่งก็เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับ และนี่ก็คือเมนูสร้างสรรค์เมนูแรกที่พลนำมาฝากนะครับ กับเมนูหมูบดห่อไข่ทอดครับ สำหรับแฟนๆ YouTube นะครับ ไม่อยากพลาดรายการพลพรรคนักปรุง ง่ายแสนง่ายครับ แค่กด subscribe ตรงนี้เลยครับ